Now that you know the secrets of the night, would you accompany me to work overtime?
สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงน้อง Ganyu หรือ Ganyu นั่นเองเนาะซึ่งน้องเองก็เป็นตัวละครที่น่ารักมากๆนะและคนอีกหลายๆคนก็น่าจะโดน PV ของน้องเล่นงานแล้วนะฮะก็เอาจริงๆนะผมแนะนำเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะลองไปดูนะครับและถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูแบบภาคไทยที่ทางช่องธนุดันได้ทำเอาไว้นะครับผมแนะนำไปดูเลยครับดีมากเช่นเดียวกัน <laughs> ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงแบบคร่าวๆนะฮะว่าน้อง Ganyu ทำอะไรได้บ้างนะครับบวกกับทางด้านของถ้าเกิดจะปั้นต้องเตรียมของอะไรบ้างนั่นเองเนาะแล้วก็มันคุ้มที่จะปั้นจริง ๆ หรือเปล่านั่นเองงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มจากคร่าวๆเกี่ยวกับสกิลของน้องกันก่อนละกันนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม Genshin Impact อยู่นะฮะผมแนะนำร้านนี้เลย The Hunt Shop ซึ่งทางร้านเองก็จดในนามบริษัทแล้วนะปลอดภัยแน่นอนหายห่วงนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วทางร้านเองก็ยังเติมในราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกกว่าเติมเองมากๆด้วยเช่นเดียวกันเนาะแต่ถ้าหากแค่นั้นยังไม่พอนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆใช้โค้ด KappaBoi หรือว่าแจ้งว่ามาจากช่อง KappaBoi นะทางร้านเองก็จะมีส่วนลดให้เพิ่มอีกด้วยนะฮะทางร้านก็ใจดีมากๆในการลดราคาให้กับลูกค้าที่มาจากทางด้านช่องของผมนั่นเองเนาะและถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆนะเพื่อนๆก็สามารถติดต่อได้เลยนะทางร้าน The Hunt Shop ใน Facebook นั่นเองเนาะ ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับที่ได้มีการ leak ออกมาก็คือทางด้านของน้องเองก็จะมีการเติบโตในทางด้านของ crit damage นะฮะอันนี้ก็ดีมากๆเพราะว่าสายธนูเองถ้าเกิดยิงเข้าจุดอ่อนจริงๆก็จะติด crit 100%ใช่ไหมล่ะซึ่งอันนี้เองก็จะดีมากๆนะครับแต่ว่าจุดเด่นของน้อง Ganyu เองนะครับก็จะเป็นทางด้านของการกดชาร์จยิงซึ่งการกดชาร์จยิงของน้องเองนั้นมีอยู่2ระดับด้วยกันนะฮะระดับแรกก็คือการชาร์จยิงแบบปกติที่จะยิงออกมาเป็นธาตุและระดับที่2ก็คือการชาร์จยิงแบบกระจายซึ่งการชาร์จยิงระดับที่2นั้นจะต่างกับการชาร์จยิงระดับที่ 1 ตรงที่ว่าพอชาร์จยิงเสร็จแล้วนะครับและลูกธนูนั้นได้โดนกับศัตรูไปนะครับมันจะทำการแยกธนูออกมาแล้วก็กระจายให้กับตัวละครทุกตัวที่อยู่ณจุดๆนั้นนะฮะซึ่งอันนี้เองก็เป็นทีเด็ดของน้องเลยนะเพราะว่าการเกิดการกระจายจากการชาร์จยิงระดับที่ 2 นั้นจะทำ damage เป็น AOE ซึ่งจะเป็น Cryo damage หรือ damage น้ำแข็งและแรงมากๆนะครับแรงพอๆกับ ulti ทั่วไปเลยนะและน้องสามารถชาร์จยิงได้เรื่อยๆคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงนะครับเท่าที่ดูนะมันแรงมากๆบวกกับว่า Base Attack ของน้องเองก็ค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้เองก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าตอนที่ปล่อยน้องจริงๆจะมีการปรับอะไรหรือเปล่า และท่าที่ 2 เองหรือก็คือท่า Trial of the Killing นะฮะ จะเป็นท่าที่จะทำให้น้องนั้นปล่อย Ice Lotus หรือก็คือดอกบัวน้ำแข็งออกมาในพื้นที่นะครับ ซึ่งจะทำงานเหมือนสกิลของโมนานะครับ ก็คือจะล่อศัตรูให้มาอยู่ตรงดอกบัวแล้วก็จะระเบิดเป็นธาตุน้ำแข็งทีเดียวนะฮะ ซึ่ง damage นี้ก็จะทำเป็น damage น้ำแข็งเป็น AOE เหมือนกัน แล้วก็สเกลจะอยู่ประมาณ 100ถึง200 นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเค ไม่ได้แรงมากไม่ได้แรงเวอร์ แต่มันดีตรงที่ว่าถ้าเกิด Ganyu เองสามารถล่อศัตรูให้มันอยู่กระจุกกระจุกกันได้ การชาร์จยิงจะมีผลเยอะมากๆ เพราะว่ามันจะโดนศัตรูหลายๆตัวไปพร้อมๆกันนั่นเอง และท่า ulti ของน้องนะฮะ Celestial Shower นะฮะ ก็จะเป็นการปล่อยลูกบอลน้ำแข็งยักษ์ให้มันลอยอยู่เหนือหัวนะฮะ ซึ่งลูกแก้วยักษ์นี้ก็จะทำการปล่อย damage เป็นธาตุน้ำแข็งลงมาสู่พื้นดินในระยะที่เป็นวงกว้างมากๆนะฮะ ตามรูปเลยนะ คือแบบมันกว้างมากจริงๆนะ แล้วจะทำ damage แบบนี้ต่อเนื่องถึง 15 วิด้วยกันนะฮะ ซึ่งมี cooldown อยู่ที่ 20 วิ และ Energy Cost อยู่ที่ 60 เป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับบวกกับ damage ที่จะมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะฮะ เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 100 damage นะฮะ โดยรวมแล้วก็จะถือว่าดูดีในระดับหนึ่งนะ แต่อาจจะไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการอะไรมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคิดดีๆนะ มันก็จะสามารถ combo กับทางด้านของสกิล E ได้ แล้วก็ combo กับทางด้านของ กดชาร์จยิงได้ด้วยเช่นเดียวกัน passive ของน้องเองก็คือการ refund หรือก็คือการคืนทรัพยากรการ craft ธนูให้ 15%นะครับ อันนี้ก็โอเคไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของการเพิ่ม crit rate ให้กับดอกไม้ ให้กับลูกธนูที่กระจายออกมาหลังจากที่น้องได้ชาร์จยิงนะฮะ เป็น 20%ในระยะเวลา 5 วินะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดี มากๆ อันนี้ก็น่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันนะ และ passive สุดท้ายของน้องเองนะครับ ก็คือการใช้ Celestial Shower หรือก็คือ ulti นะครับ จะทำให้ตัวละครที่อยู่ในสนามณตอนนั้นนะ เพิ่ม Cryo Damage ไปอีก 20%หรือก็คือเพิ่มธาตุน้ำแข็งไปอีก 20%ถ้า Ganyu อยู่ข้างในวง ulti ของน้องเอง น้องเองก็จะยิงธาตุน้ำแข็งได้แรงขึ้นอีก 20%เป็นอะไรที่ช่วยน้องได้อีกระดับหนึ่งเลยนะ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆ และถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของกลุ่มดาว ซึ่งเอาแบบเร็วๆเลยนะฮะ กลุ่มดาวของน้องเองก็มีบทบาทในระดับหนึ่งนะ แต่ถามว่าดีเลิศขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่ได้ดีเลิศขนาดนั้นนะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงกลุ่มดาวระดับหนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับ การที่น้องชาร์จยิงและทำ damage ให้กับศัตรูนะครับ จะทำให้ศัตรูนั้นลดต้านทาน Cryo หรือลดต้านทานธาตุน้ำแข็งไป 15%เป็นระยะเวลา 6 วิ บวกกับการว่าถ้าเกิดน้องใช้ท่าชาร์จยิงแล้วไปโดนศัตรูนะครับ จะทำให้น้องเองฟื้นฟู ulti ไปอีก 2 หน่วยด้วยกัน อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับการชาร์จ แล้วก็การทำให้น้องเอง damage แรงขึ้นด้วยนะ ถัดมากลุ่มดาวที่2นะครับก็คือเพิ่มชาร์จให้กับท่า E และกลุ่มดาวที่ 3 ก็คือการเพิ่มเลเวลให้กับท่า ulti นะครับ และระดับที่4นะครับก็จะเป็นทางด้านของการที่ศัตรูอยู่ในวง ulti นะครับทุกๆ 3 วินะครับจะเพิ่ม damage ให้กับศัตรูที่อยู่ในวงไปอีก 5%ซึ่งสูงสุดจะอยู่ที่ 25%นะครับแล้วก็เริ่มจาก 5%นั่นเอง ก็คือพอ ulti ปุ๊บศัตรูอยู่ในวง เริ่มจาก 5%ไป 10%ไป 15%ไป 20%แล้วก็ 25%ซึ่งมีผลค่อนข้างดีเลยนะในการทำ damage น้องเองก็จะเป็นหนึ่งตัวเลยที่น่าจะจัดจ้านมากๆเลยนะในการปลดกลุ่มดาว และสำหรับระดับที่ 5 นะครับก็คือการเพิ่มเลเวลให้กับทางด้านของตัวดอกบัวเอง หรือก็คือสกิล E นะครับ แล้วก็ระดับสุดท้ายก็คือการใช้สกิล E นะครับ จะทำให้การโจมตีครั้งต่อไป ของน้องเองเป็นการชาร์จยิงระดับ 2 โดยที่ไม่ต้องชาร์จยิงเลยนะครับ อันนี้เองก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงระดับที่2นะครับ ก็คือการเพิ่มชาร์จท่า E นะ จะกลายเป็น 2 ชาร์จ แปลว่าเวลาน้องใช้ท่า E ปุ๊บ ในระยะเวลา 30 วิน้องสามารถกดยิงปกติเพื่อเป็นการยิงแบบระดับ 2 ได้นะครับ โดยที่ไม่คำนึงถึงการชาร์จเลย ทันที และน้องวางสกิล E อีกรอบนึง แล้วก็กดยิงปกติก็คือการชาร์จยิงระดับ 2 อีกทีหนึ่งน้องสามารถชาร์จยิงแบบ 2 ครั้ง ติดติดกันได้เลย โดยที่ไม่คำนึงถึงการชาร์จเลยแม้แต่น้อยและ damage อย่างที่รู้กันนะครับในการกดชาร์จยิงนั้นแรงมากๆ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ การกด E แล้วสลับมาเป็นยิง 2 ครั้งติดนะครับ จะทำ damage โดยรวมแล้วประมาณ 7-800%เลย อันนี้เยอะมาก เยอะแบบเยอะจริงๆเลยนะ ค่อนข้างที่จะโกงเอาเรื่องนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า พอมันเปิดตัวจริงๆนะครับ จะมีการปรับแต่งหรือจะมีdelay อะไรหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึง แต่โดยรวมแล้วจากอ่านก็คือค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับว่าน้องเองก็เป็นตัวธนูเนาะ การกดชาร์จยิงบ่อยๆก็อาจจะไม่ค่อยดีขนาดนั้นเนื่องจากว่าเราสามารถโดนชาร์จโจมตีนู่นนี่นั่นได้ ถ้าเกิดเราไม่มีท่า E เพื่อที่จะล่อศัตรูนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีท่า E แล้วเราคุมท่า E ให้ล่อศัตรูได้ตลอดเวลาก็อาจจะดีในระดับหนึ่งก็ได้นะ โอเค ถัดมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงทางด้านของการเตรียมตัวแล้วกันเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากได้น้อง Ganyu แล้วก็อยากจะเตรียมตัวสำหรับน้อง Ganyu นะครับ ก็ฟังให้ดีๆนะครับว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ EXP ใช่ครับ EXP อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆสำหรับใครที่อยากปั้นตัวใหม่ๆนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะปั้นไปถึงเลเวล 80 นะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้ทั้งหมด 4,940,000 EXP โดยคร่าวๆนะ หรือถ้าเกิดอยากจะไปถึงระดับ 90 นะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้ 8,365,000 นะครับ โดยคร่าวๆนะ และการคำนวณนะฮะแบบง่ายๆแบบรวดเร็วเลยนะ เพื่อนๆก็แค่ต้องเปิดกระเป๋าออกมานะครับ เอาจำนวนของบัตรฟ้านะครับ หารด้วยเลข 4 นะครับ พอหารเสร็จแล้วก็เอามาบวกกับจำนวนระดับม่วงที่เรามีอยู่นะครับ เอามาบวกกันเลย แล้วจากนั้นเอามาคูณด้วย 20,000 อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะได้คำตอบโดยคร่าวๆว่าเรามีอยู่เท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่มีสมุดเขียวด้วยเราก็ค่อยมาบวกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าสมุดเขียวมันแค่1,000ไงก็เลยแบบไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะฮะ เพราะเพื่อนๆก็น่าจะมีเหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะสำหรับสมุดเขียว น่าจะเยอะ แล้วก็หนักไปทางสมุดฟ้ากับสมุดม่วงซะมากกว่าเนาะ ก็โดยรวมก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะปั้นจนถึง 90 เอาให้มันได้สักประมาณ8ล้าน5ก็ได้นะ เพราะมันก็จะมีบวกลบนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะมีขาดเกินตอนที่แบบอัพขั้นเนาะ ก็ประมาณนั้นละกัน โอเคครับ แล้วสำหรับวัตถุดิบที่น้องต้องใช้นะครับ อย่างแรกเลยนะก็คือหินธาตุน้ำแข็ง ใช่ครับ หินธาตุน้ำแข็งนะ อย่าลืมนะ และหินธาตุน้ำแข็งนั้นโดยรวมนะครับ เพื่อนๆจะต้องสะสมระดับเขียว 1 เม็ด แล้วก็ระดับฟ้า 9 เม็ดนะครับ แล้วก็ระดับม่วงอีก 9 เม็ดนะ ถ้าเกิดจะเอาถึงเลเวล 80 นะครับ แล้วถ้าเกิดจะเอาถึงเลเวล 90 นะครับ เพื่อนๆจะต้อง มีเม็ดทองอีก 6 เม็ดด้วยกันนะ ซึ่งโดยรวมแล้วก็คือฟ้า 9 ม่วง 9 ทอง 6 นะฮะ แล้วก็เขียวอีกนิดหนึ่งแหละ ซึ่งจำนวนนั้นเป็นจำนวนที่น่าจะเหนื่อยที่สุดสำหรับเพื่อนๆนะ เพราะว่าพวกนี้มัน drop ยากมากๆนะฮะ บวกกับของข้างเคียงนะครับที่จะได้จากการฟาร์มพวกหินด้วยนะ ก็คือ i h o Frost Core นะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะได้ครบแหละถ้าเกิดเพื่อนๆฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ และถัดมาก็จะเป็นทางด้านของดอกไม้ชิ่งสินนะฮะที่เพื่อนๆจะต้องฟาร์มถึง 108 ดอกนะครับ ถ้าเกิดจะเอาถึงเลเวล80 แล้วก็อีก 60 ดอก เสริมขึ้นมาถ้าเกิดจะเอาถึง 90 นะครับ อันนี้ก็ต้องฟาร์มเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่ามันอยู่กระจัดกระจายมากนะฮะ แต่ว่ามันก็คุ้มแหละถ้าเกิดจะเอาถึง 90 นะ และอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆจะต้องใช้เลยก็คือทางด้านของขวดเนคท่านะฮะ ซึ่งมันจะ drop จากการไปฆ่าพวกดอกไม้ตาม map นะฮะ ดอกไม้ที่ผมหมายถึงไม่ใช่ดอกไม้บอสธาตุนะครับ แต่จะเป็นดอกไม้ที่มันชอบมุดดินนะฮะ ที่มีทั้งธาตุไฟ และก็ธาตุน้ำแข็งด้วยกันเนาะ อันนี้เองก็จะเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเพราะมันชอบมุดดิน แต่ว่าเพื่อนๆก็น่าจะมีดองไว้กันอยู่เยอะอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันก็จะเจอบ่อยอยู่เนาะ <laughs> ก็โดยรวมนะครับที่จะต้องใช้ก็คือขวดระดับขาวถึง 18 ขวด ขวดระดับเขียวถึง 30 ขวดนะครับ แล้วก็ขวดระดับฟ้า 12 ขวด ถ้าจะเอาถึงเวล 80 แต่ถ้าเกิด 90 ก็ต้องบวกมาอีก 24 ขวดนั่นเอง และเงินที่จะต้องใช้นะครับกับการทำ Ascension นะ ย้ำว่า Ascension หรือก็คือปลดขั้นเองเนาะโดยจะอยู่ที่ 300,000นะครับสำหรับเลเวล 80 นะครับ แล้วก็ปลดไป 90 ก็ต้องเพิ่มอีก 120,000นะฮะ ก็โดยรวมแล้วก็จะอยู่ประมาณ 420,000 นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็คือไม่รวมกับการแบบอัพเลเวลด้วยนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็จะต้องใช้ด้วยนะ อันนี้ก็สำคัญมากๆนะฮะ ก็ต้องเตรียมเงินไปประมาณสัก 2-3 ล้านนะฮะ เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดจะอัพทันทีอาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะ <laughs> ถัดมานะครับก็คือการอัพ talent นะ ถ้าเกิดจะอัพ talent นะฮะสิ่งที่ผมแนะนำเลยนะฮะก็คือไปฟาร์มนะตอนนี้นะ ซึ่งสมุดที่น้องใช้ก็คือ Diligence นะฮะหรือก็คือสมุดข้าวนั่นเอง และโดยรวมสำหรับเลเวล6นะครับน้องจะใช้ทั้งหมด 3 เล่มเขียวนะครับบวกกับขวดเนคทาระดับขาวอีก 6 นะครับแล้วก็ทางด้านของสมุดข้าวระดับฟ้าอีก 21 เล่มนะครับแล้วก็ขวดเนคทาระดับเขียวอีก 22 ขวดนะฮะซึ่งอันนี้เองก็จะเป็นทางด้านของระดับ 2 ไปถึงระดับ 6 นะสำหรับ talent นะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทำให้ได้ทุก skill เลยนะครับ หรือก็คือโจมตีปกติ E แล้วก็ulti นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องสะสมถึง 3 เท่าด้วยกันนะฮะ ก็ลองคำนวณกันเองได้เลยนะ และก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะไปมากกว่านั้นนะครับ ระดับ 7 จะต้องใช้ถึง 4 เล่มม่วงนะครับ ขวดเนคทาสีฟ้าอีก 4 ขวด แล้วก็ทางด้านของ Shadow of Warrior ซึ่ง drop จาก Boss Weekly ชายนะครับย้ำว่า drop จากชายนะ อีก 1 ขวดด้วยกัน และอันนี้เองก็อาจจะเป็นชิ้นส่วนที่หายากที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำมากกว่านั้น ก็ต้องคำนวณเผื่อไว้เลยนะฮะว่าต้องใช้กี่เล่มถ้าเกิดจะอัพอะไรก็ว่าไปเนาะก็ถ้าเกิดจะให้คำนวณตัวไหนเป็นตัวที่สำคัญที่สุดก็คือทางด้านของ Shadow of Warrior นั่นแหละฮะ เพราะถ้าเกิดเราไม่มีมัน เราก็ไม่สามารถปั้นไปได้มากกว่าระดับ 7 เนาะ ก็สำหรับระดับ 8 ก็ตามรูปภาพเลยนะครับ 6 เล่มม่วง 6 ขวดเนคท่านะครับ แล้วก็ทางด้านของ Shadow of Warrior อีก 1 เนาะ แล้วก็ระดับ 9 ใช้ 12 เล่ม 9 ขวด แล้วก็ 2 Shadow of Warrior นะครับ แล้วก็ระดับ 10 เองนะครับ ก็จะใช้ถึง 16 เล่ม 12 ขวด และ 2 Shadow of Warrior เหมือนเดิมและบวกกับมงกุฎนะครับ ซึ่งการอัพทั้งหมดนี่ก็ใช้ทางด้านของโมราด้วยกันด้วยนะ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ ย้ำเลย และสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของอาวุธนะครับ ที่เพื่อนๆอาจจะลืมนะ เพราะมัวแต่ปั้นทางด้านของตัวละคร ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีอาวุธนะครับ ก็อย่าลืมไปฟาร์มทางด้านของของที่ต้องใช้อัพอาวุธด้วยนะ ซึ่งในครั้งนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างไปทางด้านของ Arm of Bow นะ เพราะว่าผมก็ยังไม่มีแล้วผมก็อยากจะปั้นมากๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะมากับ Ganyu ด้วยแหละ <laughs> คิดว่าแหละ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปั้น Armos Bow นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องไปฟาร์ม Dandelion Gladiator นะครับ ซึ่งโดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับที่จะต้องใช้จริงๆนะครับ ก็คือ 5 ชิ้นที่เป็น Dandelion Gladiator ระดับเขียว ระดับฟ้าอีก 14 ชิ้น ระดับม่วงอีก 14 ชิ้น แล้วก็ระดับทองอีก 6 ชิ้นด้วยกันนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้แค่ Dandelion เนี่ยฮะ มันก็อาจจะใช้พวกของที่ drop จากมอนด้วย เช่น พวก Chaos ต่างๆนะที่ drop จากการฟาร์ม rune guard นะครับ และโดยรวมนะฮะที่จะต้องใช้ก็คือระดับเขียวถึง 23 ชิ้น ระดับฟ้าถึง 27 ชิ้น และระดับม่วงถึง 41 ชิ้นด้วยกันในโคตรเยอะเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านของ slime อีกจำนวนหนึ่งนะ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องลง detail ก็ได้หรอก เพราะเพื่อนๆก็น่าจะมีเต็มคลังกันอยู่แล้วนะ และบวกกับโมราอีกนิดๆหน่อยๆนั่นเอง และอันนี้ก็จะต่างกันไปสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะปั้นธนูอื่นๆ หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้แค่พูดถึงในเชิงของ Amos Bow เพื่อนๆก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับว่าสิ่งที่เราอยากจะปั้นต้องใช้อะไรบ้างนะ เพื่อที่จะเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นั่นเอง โดยรวมแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อนๆก็สามารถดูที่ลิงก์ข้างใต้ข้างล่างผมได้เลยนะฮะ เพราะว่าข้อมูลต่างๆที่ผมได้มาก็จะมาจากทางด้านของ Genshin Honey Hunter World นะครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็อาจจะมีการดัดแปลงตามการอัป patch ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีการดัดแปลงหลังจากที่ Ganyu ได้ออกมาจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูไว้ก่อนแล้วกันนะ เรื่อง skill ต่างๆ อะไรต่างๆเนาะ แต่ถ้าเกิดมันออกมาตามนั้นจริงๆ เพื่อนๆก็สามารถเช็คที่ลิงก์ใต้ description ไปดูข้อมูลต่างๆ หรือการเตรียมตัวต่างๆ ได้เลยนะฮะ เพราะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมดเลยนะ แล้วนอกจากนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงกับทางด้านของ Ganyu บ้างฮะ เพราะโดยส่วนตัวแล้วผมว่าน่าสนใจมากๆ อาจจะเป็นอีกแนวหนึ่งเลยก็ได้นะ แต่ว่าสามารถเทียบกับเสี่ยวหรือว่าฮูเต่าได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงทางด้านของเสี่ยวและหูเต่ากันอีกทีนึงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรู้เกี่ยวกับทั้งสองตัวละครนี้เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆ นั่นเองสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้